ก่อนรอสามนะครับ ก่อนในรัชกาลที่สามนะครับเราใช้อะไรนะครับ เป็นเงินตรานะครับ มาดูกันเลยนะครับ มันแอบอยู่หลังนี้นี่เองนะครับ นี่นะครับ เราใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับ สิ่งนี้นะครับ นี่นะครับ สิ่งนี้นะครับเขาเรียกว่านะครับ หอยเบี้ยนะครับ นี่ก็คือหอยเบี้ยนะครับ ประชาชนสามารถตราเงินตราได้เอง ก่อนในรัชกาลนะครับ ก่อนรัชกาลที่สามนะครับ ประชาชนเราก็จะเชื่อถือเจ้าสิ่งนี้นะครับ ว่านะครับเป็นสิ่งแทนเงินนะครับ และก็นี่ก็คือหอยเบี้ยตัวเป็นๆนั่นเองนะครับ หายากมากๆนะครับ แล้วก็เขาก็จะเดินไปเดินมาแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นก่อนรอสามนะครับ คงนะครับโดนเก็บไปใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่นะครับ ในปัจจุบันนะครับ เราก็ปล่อยเขานะครับ ให้อยู่ตามธรรมชาตินะครับ หอยเบี้ยตัวเป็นๆให้เขาเดินไปเลยนะครับ นี่ไปแล้วเขาไปแล้วครับ เขาเริ่มเดินไปแล้วนะครับ นี่ นี่เขาเริ่มเดินไปแล้ว นี่ครับเขาก็จะหากินกันแบบนี้นะครับ ปล่อยเขาไปนะครับ ปล่อยเขาไปนะครับ